หนืดเป็นหินหลอมละลายนะครับเป็นหินที่อยู่สภาวะของเหลวอะไรเรียกว่าหินเหลวหินหนืดนะครับมีอุณหภูมิสูงมากเลยนะครับซึ่งเราจะพบอยู่ในชั้นใดนะครับของโลกเนาะนะครับเปลือกโลกฐานธรณีภาค แก่นโลกนะครับแล้วก็ธรณีภาคเธออ่ะมา จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม มีเปลือกโลกใช่ไหมแล้วก็มีฐานธรณีภาคใช่ไหมครับแล้วก็มีธรณีภาคนะครับแล้วก็ต่ำลงไปกว่านั้นก็จะเป็นแก่นโลกนะครับจริงข้อนี้น่าจะต้องตอบถูกต้องเลยพี่นาวานะครับตอบข้อ2นะครับฐานธรณีภาคทุกคนนะครับ ถูกต้องนะครับ เฉียบเฉียบเฉียบใครจำได้ก็ดีนะใครจำไม่ได้ก็ไปทบทวนกันแค่นั้นเองนะครับนะป่ะพาพวกเราไปทบทวนนะครับว่าจริงๆแล้วโครงสร้างของโลกเนี่ยนะครับหรือว่า structure of the earth เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างหลักๆก็มี 3 ชั้นแหละนะครับมีตัวเปลือกโลกใช่ไหมครับมีชั้นเนื้อโลกชั้น mantle นะครับแล้วก็ชั้นแก่นโลกเปลือกโลกก็แบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันเปลือกโลกส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีปนะครับแล้วก็เปลือกโลกส่วนที่เป็น ภาคพื้นมหาสมุทรนะครับตัวที่แบบว่ารองรับมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งความหนาความบางเดี๋ยวค่อยไปทบทวนในคลาสอีกทีนึงเนาะนะครับอันนี้แบบยกมาให้พวกเราดูเฉยๆนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อโลกเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยพี่เดียวก็อ๋อเนื้อโลกก็คือเนื้อโลกแล้วก็เราคิดว่าเนื้อโลกก็น่าจะเป็นแบบชั้นที่อยู่ของหินหนืดทั้งหมดเลยนะครับแต่จริงไม่ใช่นะครับเราเห็นว่าด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีอะไรอยู่เป็น upper mantle upper mantle เนี่ยนะครับถ้าไปรวมกับเปลือกโลกเนี่ยนะครับเราจะมีชื่อเรียกน้องด้วยนะครับเดี๋ยวมีชื่อเรียกทุกคนนะครับนี่เลยนะฮะตัวนี้เรียกว่าธรณีภาคภาษาอังกฤษใช้คำว่า lithosphere นะครับนะเปลือกโลกบวกกับเนื้อโลกชั้นบน หรือว่า upper mantle โครงสร้างส่วนนี้จะเป็นโครงสร้างที่มีสถานะเป็นของแข็งทุกคนนะครับนะไม่ได้เป็นของเหลวนะหินหนืดก็ไม่ได้อยู่ตรงส่วนนี้นะครับหินหนืดจะอยู่ต่ำลงไปกว่านั้นนะครับก็คือส่วนที่เรียกว่าเป็นฐานธรณีภาคนะครับนะหรือว่า asthenosphere นะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นที่มีหินหนืดอยู่พี่ว่ามีตรงนี้ให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึง ฉันมีตรงนี้พวกเธอนี่ นะฮะ ทุกคนนะฮะฉันมีตรงนี้ให้พวกเธอดูนะครับอันนี้คือ our planet นะฮะหรือว่าโลกน้อยๆของเรานะครับโลกน้อยๆของเรานะครับคือถ้าเรามองจากนอกโลกเนาะถ้าเราเป็นแบบว่ามีโอกาสได้ไปเป็นastronaut นะครับหรือว่านักบินอวกาศเนี่ยเรามองลงมานะครับ ไดโนบ้านฉันอ่ะพวกเธอวิ แอปพลิเคชันมัน real time ว่ะ ไอ้ยา แอปพลิเคชันมัน real time เหมือนกับ Google Earth เลยว่ะไดโนบ้านกู <laughs> บ้านฉันอยู่ไหนนะฮะอ๋อตอนนี้เป็นช่วงกลางวันของทางฝั่งของอเมริกานะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้พร้อมกันนะครับก็ที่เราบอกว่านะครับเจ้าตัวฐานธรณีภาคเนี่ยนะครับกับตัวธรณีภาคเนี่ยมันต่างกันนิดนึงนะครับคือเปลือกโลกเนี่ยขออนุญาตซูมนะ เปลือกโลกที่เราเห็นเนี่ยบางมากเธอนะฮะถ้าดูเทียบจากชั้นอื่นๆถูกไหมนะครับนี่คือเปลือกโลกเปลือกโลกตัวนี้ก็มีทั้งส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีปและภาคพื้นมหาสมุทรแต่ว่าไอ้ส่วนที่เราเรียกว่าธรณีภาคเธอ นะครับจริงๆก็รวมอยู่ตรงนี้แหละส่วนที่เป็น upper mantle เป็นของแข็งนะครับแต่ส่วนที่เป็นของเหลวอยู่ตรงนี้ฮะ นะครับตรงนี้เลยนะที่เป็นหินหนืด แมกมาเนี่ยนะครับก็จะมีการไหลเวียนนะครับมีการถ่ายเทความร้อนนะครับในรูปแบบที่เรียกว่าการ การพาความร้อน เนื่องจากว่าตัวหินหนืดเนี่ยมันเป็นตัวพาเนาะนะครับก็จะพาความร้อนไหลเวียนไปเรื่อยๆ และการเคลื่อนตัวของเจ้าตัวหินหนืดตรงนี้แหละนะครับในชั้นที่เรียกว่าฐานธรณีภาคนี่แหละมันจะเป็นตัวการหลักสำคัญที่นะครับทำให้เปลือกโลกที่อยู่ด้านบนเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัว หรือเราเรียกว่า plate tectonic นะครับแล้วทำให้ทวีปที่อยู่บนเปลือกโลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คราวนี้ถ้าเราดูนะครับลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับก็จะเจอชั้นแก่นโลกนะครับเป็น outer core เป็นไรคะร้อนค่ะ <laughs> แค่นี้ก็เอา3 บาท5 บาทเธอนะครับโอ๊ยร้อน <laughs> ร้อนอุณหภูมิตัวนี้นี่คือเท่ากับพื้นผิวดวงอาทิตย์เลยนะเธอใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับอันนี้เป็น inner core นะครับคือปกติ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับของฝรั่งเขาอัปเดตแล้วนะครับทุกคนจำตัวนี้ได้ไหมว่าถ้าเป็น outer core นะครับหรือว่าแก่นโลกชั้นนอก แก่นโลกชั้นนอกเนี่ยมีสถานะเป็นอะไร มันจะแบบสมัยก่อนเราท่องเนี่ยทุกวันนี้ตำราไทยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแหละก็คืออันนี้เป็น เหล็กเหลวนะครับเหล็กนิกเกิลนะครับแล้วก็เหลว ไม่ใช่เหล็กไหลค่ะเหล็กไหลกูจะพนมมือเลยนะฮะอันนี้เหล็กเหลว <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับตัวแก่นโลกเป็นใคร อันเนี้ย inner core คือโอ้ยฉันร้อน <laughs> รู้สึกร้อนๆไหมทุกคนมันคือร้อนแท้ <laughs> ร้อนใช่ไหมแก่นโลกตัวเนี้ยนะครับคือปัจจุบันของบ้านเราแล้วกันปัจจุบันของบ้านเราสื่อที่สอนเด็กเนี่ยนะครับก็ยังบอกว่า inner core เนี่ยแก่นโลกชั้นในมันยังคงเป็นของแข็งอยู่นึกออกปะมันยังคงเป็นของแข็งอยู่แต่จริงไม่ใช่ นะฮะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาศึกษาผ่านการปล่อยคลื่นนะครับปล่อยคลื่นขึ้นแผ่นดินไหวนะครับคลื่นไหวสะเทือนของแผ่นดินไหวแล้วก็มีการตรวจวัดแล้วก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโครงสร้างที่มันเป็น inner core เนี่ย ไม่ได้เป็นของแข็งซะทีเดียวเธอความหนาแน่นมันไม่ได้อะนึกออกไหมความหนาแน่นมันไม่ได้แบบเป็นของแข็งแบบขนาดนั้นเนี่ย มันเป็นสถานะใหม่เลยนะครับอ่ะถ้าใครแบบอยากจดนะก็อาจจะฟังเพลินๆไปเนาะนะครับสถานะใหม่ของ inner core เนี่ยนะครับเราเรียกเขาว่า super ionic นะครับ เรียกว่า super ionic นะครับก็คือไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้เหลวซะทีเดียวอยู่ก้ำกึ่งนะครับระหว่างความเป็น เหล็กเหลว กับเหล็กที่อยู่ในสถานะของแข็งนะครับที่เหลือมีอะไรบ้างเนี่ยนะของเล่นเยอะเธออ้าวในบรรยากาศนะครับ อันนี้เดี๋ยวเจอในคอร์สแล้วกันเนาะนะครับใครที่ลงมานี่ฉันเอามาหลอกล่อพวกเธอนะครับเผื่อว่าอยากมาจอยกันนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อโอเค พาดูตรงนี้ก่อน โอเคนี่นะครับ exosphere Earth section อ่ะไล่ไปตั้งแต่ inner core เลยนี่ลึกลงมาใช่ไหม นี่นะครับนี่คือจริงๆสมัยฝรั่งก็ยังไม่อัปเดตนะเห็นไหมในแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ยังเป็น solid อยู่แต่ว่าข้อมูลใหม่เนี่ยนะครับลองไปดูใน BBC ไทยหรือว่าแบบเว็บไซต์ที่เขาอัปเดตนะทุกคนนะครับลองไปดูนะครับนี่คือของแข็งฝรั่งก็ยังเป็นของแข็งอยู่นะครับแต่ว่านะก็บ้านเราก็ยังคงแบบของแข็งอยู่นี่แหละนะครับสื่อดีมากใช่ไหม <laughs> นะฮะอันนี้เริ่มเป็นเหล็กเหลวละเป็น liquid ละนะครับนะแล้วก็ เหล็กเหลวนะไม่ใช่เหล็กไหลนะครับ ตรงนี้แหละนะครับเป็นชั้นที่เราเรียกว่าเนื้อโลกใช่ไหมครับแต่ว่าเนื้อโลกก็จะมี 2 ส่วน มีส่วนที่เป็นแบบupper mantle กับ lower mantle ส่วนตรงเนี้ยนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นหินหนืดนะครับอยู่ด้วยกันนะค่อยๆไล่ไปเนาะนะครับเนี่ยเปลือกโลกนะครับปิดตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยชั้นโทรโพสเฟียร์นะครับชั้นเปลือกโลกตรงนี้ก็มีบรรยากาศคือบรรยากาศเกือบ 90% นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในชั้นนี้หมดเลยเห็นไหม นะฮะแล้วก็บอลลูนตรวจสภาพอากาศก็อยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ถัดขึ้นไปด้านบนนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ใครอยากดูอะไรเจ๋งๆแบบนี้นะครับ ก็เข้าคอร์สมาซะนะครับ หลอกล่อนิดนึงนะครับหยอกหยอกนะครับในคอร์สจะก็ประมาณนี้แหละเธออ่ะปรับเปลี่ยนหน้าจอหน่อยพี่ชาย